สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Salaryman Podcast นะคะ อยู่กับเลน่าค่ะ
และผมเตต้าครับ
พี่เตต้าคะ ไม่รู้พี่เป็นเหมือนกันไหม เวลาเราดูคลิปในโซเชียลมีเดียจะเจอคนเยอะมากที่ออกมาโชว์ไลฟ์สไตล์แบบมี Passive Income ที่แบบว่าตื่นมาไปจิบกาแฟ ออกกำลังกาย แล้วเงินก็เข้าบัญชีเอง เลน่าดูแล้วก็ฝันเลยค่ะ แต่ในโลกความจริงมันเป็นไปได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เป็นความฝันที่สวยงาม และเป็นเป้าหมายที่ยอดเยี่ยมเลยครับเลน่า แต่ความจริงที่มักจะถูกซ่อนไว้หลังภาพสวยๆเหล่านั้นคือ ภูเขาน้ำแข็งของการทำงานหนักที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็นครับ วันนี้เราจะมาคุยกันว่า อะไรคือความจริงและกับดักของคำว่า Passive Income ที่ First Jobber ต้องรู้ก่อนที่จะเผลอไปลาออกจากการประจำครับ
ดีเลยค่ะ งั้นต้องเริ่มจากนิยามก่อนเลย ที่คนส่วนใหญ่เข้าใจกันคือ Passive Income คือการนอนอยู่เฉยๆ แล้วเงินก็ไหลเข้ามาเอง แบบนี้ถูกต้องไหมคะ
นั่นคือความเชื่อผิดๆที่อันตรายที่สุดเลยครับ จากคำจำกัดความของสถาบันการเงินทั่วโลก Passive Income ไม่ใช่การไม่ทำงาน แต่คือรายได้ที่ไม่ได้เกิดจากการเอาเวลาไปแลกโดยตรงเหมือนเงินเดือนครับ
ไม่ได้เอาเวลาไปแลกโดยตรง หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่ามันต้องผ่านการทำงานหนักอย่างเข้มข้นในช่วงแรก เพื่อสร้างสินทรัพย์หรือระบบบางอย่างขึ้นมา ที่จะสามารถผลิตเงินให้เราได้ในระยะยาว โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปดูแลตลอดเวลาครับ ผมเปรียบเทียบง่ายๆว่ามันคือการสร้างเครื่องปั๊มน้ำไม่ใช่การเจอบ่อน้ำวิเศษครับ
การสร้างเครื่องปั๊มน้ำ
ใช่ครับ การเจอบ่อน้ำวิเศษคือเราไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็ได้น้ำใช้ตลอดไป ซึ่งมันไม่มีจริง แต่การสร้างเครื่องปั๊มน้ำเราต้องใช้เวลา ใช้แรง ใช้เงิน ในการออกแบบขุดเจาะและติดตั้งมันในช่วงแรก และต้องคอยดูแลรักษาเป็นครั้งคราว แต่เมื่อมันทำงานแล้วมันจะปั๊มน้ำให้เราได้เรื่อยๆ โดยที่เราเหนื่อยน้อยลงมาก เมื่อเทียบกับการเดินไปตักน้ำทีละถังทุกวันครับ
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากเลยค่ะ งั้นเรามาลองเจาะลึกตัวอย่างยอดฮิตกันดีกว่าค่ะ ที่คนชอบพูดกันมากๆ เริ่มจากการปล่อยเช่าคอนโดเลยค่ะ นี่ใช่ Passive Income ไหมคะ
เป็น Passive Income ที่ Active มากครับ การปล่อยเช่าคอนโด งานหนักช่วงแรกคือการเก็บเงินดาวน์และหาซื้อคอนโด แต่งานที่ตามมาหลังจากนั้นคือ การหาผู้เช่า การทำสัญญา การเก็บค่าเช่า การรับมือกับผู้เช่าที่มีปัญหา การซ่อมแซมเมื่อของพัง มันคืองานบริหารจัดการที่ต้องใช้เวลาและความใส่ใจตลอดครับ
โอเคค่ะ ไม่ได้ชิลอย่างที่คิด แล้วอย่างที่สองล่ะคะ เออเงินปันผลจากหุ้น
อันนี้ passive มากขึ้นมาหน่อยครับ แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์งานหนักช่วงแรกคือการศึกษาหาความรู้เพื่อเลือกซื้อหุ้นที่ดี ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย และหลังจากซื้อแล้ว เราก็ยังต้องคอยติดตามผลประกอบการของบริษัทอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้แน่ใจว่าเครื่องปั๊มน้ำของเรายังทำงานได้ดีอยู่ ไม่ใช่ซื้อแล้วทิ้งไปเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วอย่างสุดท้ายที่ฮิตมาก ๆ ในยุคนี้ คือการขายคอร์สออนไลน์หรืออีบุ๊กทำครั้งเดียวเก็บเงินได้ตลอดชีวิต จริงไหมคะ
ยิ่งไม่จริงเลยครับ นั่นคืองานที่ active แบบสุดๆ เลยในช่วงแรกเลยครับ ทั้งการเตรียมเนื้อหา การถ่ายทำ การตัดต่อ การทำ marketing และหลังจากขายได้แล้วก็ยังต้องคอยตอบคำถามนักเรียน อัปเดตเนื้อหาให้ทันสมัย และโปรโมทคอร์สอยู่เรื่อยๆ ครับ
โอ้โห ฟังดูแล้วทุกอย่างมันต้องทำงานหนักหมดเลย แล้วแบบนี้มันจะมีอะไรที่เป็น passive จริง ๆ ที่เหมาะกับ first jobber ที่เพิ่งเริ่มต้นบ้างคะ
มีครับ Passive Income ที่เข้าถึงง่าย และต้องการการดูแลรักษาน้อยที่สุดสำหรับมือใหม่ คือการลงทุนในกองทุนรวม ดัชนีแบบถัวเฉลี่ยต้นทุน หรือ ดี ซี เอ ครับ
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะ
เพราะงานหนักในช่วงแรกของเราคือ การตัดสินใจเลือกกองทุนที่ดี และตั้งค่าการลงทุนอัตโนมัติแค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นระบบจะทำหน้าที่เป็นเครื่องปั๊มน้ำตัดเงินจากบัญชีเราไปลงทุนให้ทุกเดือน หน้าที่เราเหลือแก่การเข้าไปตรวจสอบภาพรวมปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ซึ่งถือว่าใช้เวลาน้อยและใกล้เคียงกับคำว่า passive ที่สุดแล้วสำหรับผู้เริ่มต้นครับ
เป็นการเริ่มต้นสร้าง Passive Income ที่จับต้องได้และทำได้จริงมาก ๆ เลยค่ะ สรุปแล้ว Passive Income ไม่ใช่ความฝันลมๆแล้ง แต่เราต้องเข้าใจความจริงว่ามันไม่ใช่ยาวิเศษ แต่เป็นผลลัพธ์ของการทำงานหนักในช่วงแรก
ถูกต้องครับคำว่า passive ไม่ได้หมายถึงการกระทำแต่มันหมายถึงผลลัพธ์ เราต้องผ่านช่วงเวลาของการ active อย่างหนัก เพื่อสร้างระบบบางอย่างขึ้นมา ที่จะสร้างผลลัพธ์ที่ passive ให้เราในอนาคต อย่ามองหาทางลัด แต่จงมองหาระบบที่ถูกต้องครับ
เป็นบทสรุปที่เปลี่ยนมุมมองได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ และก่อนจะจากกันไปวันนี้ เลน่าก็มีคำถามฝากให้คุณผู้ฟังได้ลองกลับไปสำรวจตัวเองกันดูนะคะ
เชิญเลยครับ
ลองมองทักษะหรือว่าความชอบที่เรามีในตอนนี้ แล้วถามตัวเองว่า เราจะเปลี่ยนสิ่งนี้ให้กลายเป็นเครื่องปั๊มน้ำเล็ก ๆ เครื่องแรกของเราได้อย่างไร ไม่ต้องคิดถึงเงินก้อนใหญ่ในทันทีก็ได้ค่ะ แค่ลองคิดถึงระบบที่เราสามารถสร้างได้จากการทำงานหนักในช่วงแรก แล้วปล่อยให้มันทำงานให้เราในระยะยาว
เป็นคำถามที่สร้างสรรค์มากครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ถ้าหากชื่นชอบเนื้อหาที่ทั้งสนุกและมีสาระแบบนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Salaryman Invest ของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดี ๆ ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ